สวัสดีครับทุกคน อ่าวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับอ่าทดสอบหัวเทียน สามเขี้ยวนะครับผมกับหัวเทียนธรรมดานะครับผม อ่ามาดูนะครับว่าหัวเทียนเข็มสามเขี้ยวกับหัวเทียนธรรมดามันแตกต่างกันยังไงนะครับผมอ่าตัวนี้หัวเทียนสามเขี้ยวนะครับตัวนี้เป็นหัวเทียนธรรมดานะครับผม แกนธรรมดานะครับตัวนี้จะเป็นแกนเข็มนะครับอ่า ก็มีทุกรุ่นเหมือนเดิมนะครับผมอ่า อันนี้ก็จะเป็นของเว็บ หนึ่งร้อยสิบ ไอ Dream Super Cup หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ พี ซี เอ็กซ์ นะครับผม Sonic นะครับตัวนี้ก็อ่า จะเป็น พวกเว็บร้อยนะครับอ่าเกียวสั้นนะครับมีโอฟีโน่นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นสองจังหวะนะครับเกียวสั้นนะครับสำหรับ อาร์ ซี Mate อ่าคิตตันพวกนี้นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นของ อ่าพวก แอล เอส แดช เค อาร์ นะครับพวกหัวเทียนเกลียวยาวนะอ่า นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหัวเทียนเข็มสามเขี้ยวกับหัวเทียนธรรมดามันแตกต่างกันยังไงนะครับผม อ่ามานะครับก็รอบก็เท่ากันนะครับผมอ่า ก็เหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับผมดู ดูดูอ่าดูไฟนะครับอ่าที่ปลาย หัวเทียนนะครับผมอ่าดูนะครับ ไฟ หัวเทียนเข็มนะครับค่อนข้างที่จะ สว่างแล้วก็นิ่งนะครับ นิ่งนิ่งกว่าหัวเทียนธรรมดานะครับดูหัวเทียนธรรมดามันจะไม่ค่อยนิ่งนะครับมันจะ อ่าจิ๊บจับจิ๊บจับนะครับซ้ายขวาซ้ายขวานะครับมันจะไม่เสถียรเหมือนหัวเทียนเข็มนะครับอ่าหัวเทียนเข็ม ดูนะครับนิ่งเลยนะครับมันจะเสถียรกว่า อ่าหัวเทียนธรรมดานะหัวเทียนธรรมดาดูนะครับมันจะขยับซ้ายขยับขวานะครับอ่า โอเคเดี๋ยวมาปิดไฟนะครับผม อ่าดูนะครับ อ่าความแตกต่างนะครับหัวเทียนเข็มสามเขี้ยวกับหัวเทียนธรรมดานะครับดู นะครับหัวเทียนเข็มนะครับไฟ สว่างมากเลยนะครับอ่าดูนะครับอ่าค่อนข้างที่จะสว่างจ้าเลยนะครับอ่าดูหัวเทียนธรรมดานะ หัวเทียนธรรมดาจะสว่างน้อยกว่านะครับผม อ่านะครับ การ จุดระเบิดที่รุนแรงนะครับเผาไหม้รุนแรงนะครับเผาไหม้หมดจดนะครับ อ่า ดูนะครับ สว่าง แบบสว่างมากเลยนะครับอ่าต่างต่างกันเยอะนะครับต่างกันเยอะเลยนะครับหัวเทียนเข็มกับ หัวเทียนธรรมดานะครับผม อ่าตัวสามเขี้ยวเนี่ย แรงกว่าหัวเทียนธรรมดาเยอะเลยนะครับอ่าดูจากแสงไฟนะครับ ก็นะครับใครที่กำลังไล่รถอยู่กำลังหา จี พี เอส อยู่นะครับ ก็ ลองใช้ดูนะครับถ้าใครใช้หัวเทียนเดิมอยู่ลองเอาหัวเทียนสามเขี้ยวไปใช้ดูนะครับผม ดีจริงบอกต่อครับ สนใจสั่งมาได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ TikTok นะครับ หรือเดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ด้านล่างให้นะครับผม โอเคครับผม ถ้าสนใจนะครับ ก็สั่งมาได้เลยครับผม มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ขอบคุณครับ